คือเรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มองยิ่งมองยิ่งหวั่นหัวใจ จะอยู่อย่างไรหากวันใดไม่เห็นดวงหน้า คือ เรื่องจริงหรือว่าฝันไป เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน เพียงแรกพบสบตา ก็รู้ว่าคือคนนั้น คนที่อยู่ในฝันเรื่อยมา มอง
ทำจับฉ่ายนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ ทำจับฉ่ายแล้วเราก็มีเพิ่มเติมค่ะทุกคน ก็ผัดกะเพราไข่ดาวเมนูยอดฮิตนะคะแบบกินอะไรไม่ได้ก็เมนูนี้เลยจ้า ก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะ เพราะว่าเราชอบใส่ซีอิ๊วดำเยอะๆ มันก็จะไม่สวยหรอก แต่ว่าทำกินเองเนาะ ทำให้ลูกค้าก็อีกระดับหนึ่ง โอเค แล้วก็เราได้ส่วนลดของ Shopee มานะคะ ได้ส่วนลด 90 บาทของวันนี้นะ แล้วก็สั่งแบล็คแคนยอนมาเลยจ้า นะคะ แต่จ่ายแค่ 27 บาทนะคะ ทุกคน เราจ่ายแค่ 27 บาทเองนะคะ เพราะว่าเรากด ได้รับโค้ดอะนะได้รับโค้ดจากบัตร เป็นบัตรฟันนะคะ บัตรเลือกเลยค่ะว่าเราต้องการเลือกสินค้าประเภทไหนที่เราจะจับจ่ายไม่ซื้อแน่นอนเทในตู้เย็นนะ เราก็จะได้เป็นโค้ดส่วนลดมาของอาหาร แล้วก็กดเป็นเลือกรับส่วนลดได้100 บาทค่ะทุกคน แล้วก็กดมาไว้ก่อนเลยจ้ะ แต่ว่าพอเราเข้าไปในแอป Shopee เราไปเลือกตรงช้อปปิ้งนะคะที่แบบซื้ออาหารเนาะแบบบางเพื่อนๆบางคนก็จะใช้เก่งกว่าเราแหละเราใช้ครั้งแรกนะเราก็อาจจะแบบอธิบายแบบประมาณว่าคนใช้ครั้งแรกแบบเรานะทุกคนคนไหนที่แบบใช้เก่งอยู่แล้วก็อาจจะแบบ เขาก็จะรู้หลักแบบได้ส่วนลดตอนไหนอะไรไงมากกว่าเราเยอะนะ อันนี้เราก็แค่มาแชร์ในส่วนของเรานะคะ ทุกคนเนี่ยเลยนี่นะคะ ที่เราได้โค้ดส่วนลดมาเราได้ 27 บาทเองอะทุกคนเราจ่ายแค่ 27 แต่ราคาจริงมัน 90 คือมันเป็นอะไรที่แบบคุ้มแล้วเราก็แบบ คือแต่ว่าตอนนี้หิวน้ำมากนะคะ จริงๆก็ต้องเทกาแฟเลยแต่ไม่ไหวค่ะ ตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่งนึกได้เอ้ยไม่ได้กินน้ำ <laughs> หิวน้ำอ่ะมาต่อค่ะ ต่อด้วยกาแฟเลยนะจ๊ะเขาก็จะแยกมาให้แบบนี้ค่ะ ถึงแม้เราจะจ่าย 27 บาท แต่เราก็ได้ ในส่วนของคุณภาพเท่ากับราคาเต็มนะคะ ได้สิทธิ์ก็ใช้ไปค่ะทุกคนไม่ต้องออกบ้านด้วยประหยัดดีอ่ะแปะค่ะเขามีฝามาให้ให้เทเลยไม่เอา เราก็อยากใช้แบบแก้วที่เขาติดพลาสติกมาครอบให้เรียบร้อยจ้ะ
เรื่องจริงหรือว่าฝัน
เปิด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 อุ้ยแน่นเอ้าแน่นเอ้ยไม่เคยหรือไงเอ้า
ไป เธอเป็นใคร ทำไมฉันเหมือนในฝัน
แน่นไปไหม เอ๊ะเขามีล็อกไหมเนี่ยเดี๋ยวเราขอเบิงก่อนเบิง
เพียงแรกพบสบตา
เอ๊ะยังไงล่ะ มันแน่นนะไม่มีนี่นะเอาใหม่อีกรอบนึง
ก็รู้ว่าคือคนนั้น
อุ้ย เอ๊ะ เขาไม่ได้ล็อกอะ
คนที่อยู่ในฝัน
เราไม่เคยใช้หรือว่าเราโบราณอ่ะได้ยังโอ้ได้แล้วโหแน่นมาก
เรื่อยมา
คุณภาพจริงๆยี่ห้อนี้
มอ งยิ่งมองยิ่งหวั่น
ค่ะเทง่ายไม่เทเทยากๆ
หัวใจ